เก่าจะดูครับอาจารย์
เหรอ
ครับมีอะไรฝากถึงศิษย์เก่าครับศิษย์เก่าสุขหลาทั้งหลายอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำชั้นผมผมจำได้
ใช่เพชรนั่งหน้าเลย
ครูเคยสอนเธอ พี่แก้ว
แล้วศิษย์เก่าแต่ละคนเป็นไงบ้างครับศิษย์เก่า
เออแก้วแก้ว
พูดถึงศิษย์เก่าเอ่อที่จบไป
ให้พูดเหรอ
ทุกวันเนี่ยครับ
พูดยังไงอ่ะจะได้ถ่ายนี่มันถ่ายรูปไม่ได้เหรอ
วิดีโอครับ
อ๋อนี่วิดีโอเหรอ
<laughs> ก็ทักทายศิษย์เก่าครับลูกศิษย์
แสดงว่าอัดไปแล้ว
ทักทายลูกศิษย์ทั้งหลายครับ
แสดงว่าอัดไปแล้ว
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเก่าค่ะ
ลูกศิษย์ประจำชั้น นั่งหน้าเลยนะเวลาเรียนน่ะ
คนอื่นๆครับทุกคนเลยที่จบที่จบจบไปเป็นไงบ้างอะไรอ่า เอาใหม่อาจารย์สมมติหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ถึงโรงเรียนมาหาครูที่โรงเรียนบ้างนะ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมโรงเรียนที่รักของเรา
<laughs> คืออาจารย์ช่วงนี้จะอายไม่พูดไม่ค่อยออกครับ
เอา โอ้เลยเลยพูดไม่ออกเลย
สวัสดีครับผมแก้วสุกหลาบรุ่นเก้าสิบแปดครับวันนี้ผมมา ส่งคุณครูบุภาครับเพราะเคยเป็นครูประจำชั้นผมตอนที่ผมอยู่มศสองครับมศสองท่านเป็นคนที่ ตอนนั้นสวยมากนะฮะสวยมากและใจดีมากยิ้มตลอดเวลา สิ่งที่ผมประทับใจเคยเลยคือครูเป็นเป็นครูที่ไม่เคยดุใครไม่เคยว่าใคร ไม่เคยโกรธใครด้วยซ้ำไปเป็นครูที่ใจดีมากและที่สำคัญคือ คุณครูเป็นลูกศิษย์คุณแม่ผมนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะเป็นเด็กเรียนที่เกเรได้เพราะเดี๋ยว ครูจะไปฟ้องแม่ว่า เออแม่เธอฉันเป็นลูกศิษย์แม่เธอนะแน่หลายๆครั้งที่ผมให้คุณแม่กับคุณครูโทรศัพท์คุยกันครับ ครูก็จะน่ารักมากจะพูดตัวเองว่าคุณเรียกเรียกคุณแม่ผมว่าอาจารย์อาจารย์ขาหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้ เราฟังเออเราดูแล้วเออน่ารักดีเห็นว่าจะจบกันไปนานแล้วความเป็นความเป็นครูกับศิษย์ก็ยังคงอยู่ วันนี้ก็เช่นกันครับผมก็จะมาส่งคุณครูบุภา ขึ้นสวรรค์ ไปสู่ภพภูมิที่ดีครับขอให้ คุณครูมีความสุขอยู่ในสิ่งที่ในที่ที่เหมาะสมกับคุณครูนะครับ อ่าสวัสดีครับคุณครูบุภาหน่อยอ่าวันนี้มางาน
คุณครูบุปผาก็เป็นครูที่ใจดี
ประจำประจำชั้นป่ะ
ไม่ได้ประจำชั้น
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้สอนด้วยแต่ว่า
เอาเลย
ไปสอนรู้สึกท่านจะสอนพวกวิทย์มั้งผมเรียนศิลป์อะไรเงี้ยจำไม่ได้ละแต่ว่าก็เป็นแม่ของไอ้ไอ้ชิ
อืม
นะก็ เป็นที่เคารพรัก ใจดีมากมายนะก็ ป่วยเป็นโรคไต ก็ได้ทราบว่านอนแล้วก็หลับไปเลยก็สบายดี ก็ขอให้คุณครูไปสู่สุคติภพ แล้วก็มีความสุข ตลอดไป
ครับ
ครับ
อาจารย์ พวกผมเนี่ยจะ จะจะใกล้ชิดกับอาจารย์ในอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันเป็นแม่เพื่อนด้วย
อืม
ฉะนั้นก็เลยแบบว่ามีหลายมีหลายมุมอ่ะ มีมุมแบบแย่ๆทำให้แกแบบรู้สึก
มีอะไรจะสารภาพไหม
มากเลยตอนนั้นอ่ะ
เช่นเช่นเอาที่เท่าที่พูดได้
เอาให้พูดได้ไหม
เออเช่น
ตอนวัยรุ่นอ่ะพี่มันก็แบบแนวแบบ
อืม
ก็แทนที่เพื่อนมันนู่นนี่เราก็จะดึงดึงกันก็
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเสริมไป
อาจารย์ว่าไงเธออีกแล้วเหรอไง
อาจารย์เขาน่า
แกใจดีนะแกไม่เคยดุแกเคยดุไหม
เออไม่ผมไม่เห็นอ่ะ
ถามจริง
ผมไม่เห็น
แกเคยดุไหมถามจริง
ไม่ไม่เคยเห็น แต่จริงๆแล้วตอนตอนที่แบบทำไม่ดีเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์อาจจะรู้นะแต่ว่าอาจจะแบบเออก็ไม่เป็นไรก็
ยิ้มอย่างเดียวแกยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียว คิดถึง มาก
จาก
ๆโชติ จากร้อยเก้าครับ
เอาละ
อ๋อก็
พูดถึงคุณนะครับ
สำหรับอาจารย์นะครับผมต้องเรียกว่า
เออขอดังหน่อยเพลงดัง
มีสองบทบาทนะครับบทบาทหนึ่งก็เป็นอาจารย์ที่สอนสังคมนะครับอีกบทบาทหนึ่งก็เป็นแม่เพื่อนนะครับ
อืม
ประสบการณ์ที่ประทับใจมากก็คือช่วงที่ลูกชาย นะครับ หนีออกจากบ้าน ก็ต้อง ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ยังไม่ตัด เอ ที เอ็ม ครับ
อืม
ถ้าตัดบัตร เอ ที เอ็ม ยกเลิกไปเนี่ยสงสัยลูกชายน่าจะอดตาย
เหนื่อย
นะครับก็คิดถึงอาจารย์มากๆครับ
อาจารย์ประจำชั้นได้ไหมได้ได้เรียนนะ
ไม่ใช่ครับ อาจารย์ผมไม่เคยเรียนกับอาจารย์นะ
อืม
อาจารย์ก็จะจัดห้องก็จะให้ลูกชายก็อยู่ห้องคนดี สองขอนี่จะมีสองห้องนะครับ
อืม
กรุ๊ปเด็กดีกับกรุ๊ปเด็กเลวผมจะอยู่กรุ๊ปเด็กเลว
แล้วอยู่แล้วอยู่กลุ่มไหนนะ
เด็กเลวครับ
จำแม่นที่ไหน
เนี่ยจะพวกนี้ครับจะกลุ่มกรุ๊ปเดียวกันกรุ๊ปเด็กเลว
อ่าอันนี้ขอให้อ่ามีอะไรพูดถึงบอกอาจารย์ไหม
ก็ อาจารย์ก็คงหลับให้สบายนะครับก็คงไม่ต้องคิดถึงตรงนี้สำหรับลูกชายในฐานะเพื่อนก็คงต้องดูแลกันต่อไปครับ
เอาละผู้อยู่ในกลุ่มเด็กดีใช่ไหมเนี่ย
ครับ ครับก็เหมือนที่เขาเพื่อนบอกครับพี่
อ่า
ครับแต่ สิ่งที่เพื่อนบอกมาทั้งหมดนะครับผมเข้าใจเลยครับเพราะว่าตอนที่มันหนีออกจากบ้านนะครับมันไปอยู่บ้านผม แต่พออาจารย์รู้นะครับ อาจารย์แบบมีความสุขมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวฝากของฝากพวกอาหารทะเลมาฝากหน่อยแล้วแกสบายใจมากไปอยู่บ้านผมเกือบเดือน แต่ก็ขอบคุณแต่อาจารย์เขาไว้ใจครับไว้ใจผมครับพี่เขามีความสุขผมก็ผมก็มีความสุขผมก็ไม่อยากให้มันไปไหน
อืม
ผมก็ให้มันอยู่บ้านแล้วผมก็ไปทำงานแล้วผมแล้วผมก็กลับมาผมไปทำงานที่ละสองสามวันตอนนั้นนะครับทำงานด้วยเรียนไปด้วย
อืม ดูแลเพื่อนด้วย
ครับดูแลเพื่อนด้วยพี่ ครับ
อยากจะอยากจะบอกครูว่า
ก็ ครับก็ขอให้อาจารย์ ครับหลับให้สบายไม่ต้องห่วงนะครับยังไง พี่กับผมก็ รู้จักกันจนตายนะครับอาจารย์ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ ครับอาจารย์ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะอ่ะเอาละ พูดถึงครูหน่อยพูดถึงครูหน่อย
ครับ อ๋อคือครูเป็นที่ปรึกษาชมรมอนุรักษ์อะครับจริงๆแล้วก็เป็นที่ปรึกษาม
อืม
ห้าของรุ่นผมด้วยครับ
อืมรุ่นอะไรรุ่นอะไร
รุ่นร้อยสิบห้าครับจะอยู่ห้อง
ร้อยสิบห้าอ่า
ตอนนั้นอาจารย์น่าจะเพิ่งเพิ่งมาประจำชั้นทางมห้า
อืม
ครับ น่าจะ
เคยเห็นครูดุไหม
โอ้ไม่ดุ
เคยเห็นไหม
ไม่ดุครับไม่ดุ
เคยเห็นกระดูกใครสักคนไหมในชีวิตเนี่ย
ไม่เคย
ไม่มีเลยใช่ไหมเออยิ้มอย่างเดียวยิ้มทั้งวัน
ไม่ดุครับ ผม ใช่ก็ผมทำกิจกรรมชมรมอนุรักษ์อาจารย์เป็นที่ปรึกษาก็เลยก็เลยได้อาจารย์ให้คำแนะนำอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆช่วง
อืม เลยสนิทกันถือว่าส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับสนิทกว่าตอนที่เรียน
<laughs>
เพราะตอนม ห้าผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเรียนแล้วเหมือนกัน ก็เลยแต่สนิทนอกห้องเรียนมากกว่า
อืมด้วยกิจกรรมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับตอนแบบขึ้นมปลายแล้วเริ่มเป็นกรรมการชมรมก็ไปสนิทกับอาจารย์ครับ
อืม
ตอนนั้นอาจารย์ก็เป็นประธานที่ปรึกษาพอดี
ประทับใจครูตรงไหน
จริงๆอาจารย์ support ทุกอย่างนะครับโอ้จะมีอะไรที่แบบปกติแกไม่ไม่ไม่ขัดไม่อะไรแล้วก็ให้คำแนะนำ
เหรอ อืม
ครับ อาจารย์น่ารักครับ
โอเค เอาละอ่ะพูดถึงครูเลย
สวัสดีครับร้อยสิบห้าเหมือนกันครับพี่ ก็สนิทมากครับอาจารย์เพราะว่าเคยไปเยี่ยมแกตอนแกป่วยที่โรงพยาบาลพระมงกุฎด้วย
อืม
ครับก็เป็นครูที่สนิทกัน
แต่ไม่ได้อยู่ชมรมคนละ
ไม่ได้อยู่ครับแต่เป็นที่ปรึกษาผมม
อ่า
ห้าอยู่ห้องเดียวกัน
อืม
ครับร้อยสิบห้าเหมือนกัน
ตอนที่ตอนนั้นตอนที่ปรึกษาครูบอกคุณแนะนำว่าเธอควรจะไปต่อทางไหนทางไหนคิด
เออไม่เพราะแกก็รู้แล้วไม่ค่อยเรียนหนังสือ
ไม่ได้ใช้ชีวิตในห้องเรียนเลย
ใช่ไม่เรียนหนังสือ
อยู่อยู่จะติดยาว
เออ <laughs> แต่ไม่โดนตี
ไม่โดนโอ้ยอาจารย์ไม่เคยตีใครไม่เคยด่าใครอยู่แล้วปกติ
ไม่โดนตีไม่โดนดุ ผมว่าใครถ้าแกดุใครเนี่ยคนนั้นโคตรซวยนะ
โคตรสวยเหมือนกับอาจารย์ประภัยอย่างเงี้ย
นะ ใช่ไหม
เหมือนกันเลยใจดี
เราต้องไม่ได้ต้องต้องไม่ได้เกิดแน่คนถ้าครูสองท่านนี่ดุเลย
ใช่
ครับ
นะ เอานี้ก็อยากจะบอกครูว่าอ่าอันนี้ก่อนอ่า
ก็จริงๆก็ขอบคุณคุณคุณครูครับในสิ่งที่จะคุณครูได้เคยช่วยเหลือมาตลอดอะไรเงี้ยครับก็ด้วยสำนึกในบุญคุณที่คุณครูเคยดูแลก็อยากขอให้คุณครูไปสู่เอ่อ
อืม
ภพภูมิที่ที่ที่ดีต่อไปครับ
อ่า
ครับก็อยากให้ครูไปสู่สุคติครับผมก็นี่ตั้งใจเอาพวงมาลัยเริ่มเลยมาไหว้คุณครูครับผม
เออ
ก็อยากให้ครูรับรู้ว่ามีลูกศิษย์ที่ยังระลึกถึงเสมอครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ติดไว้ฟังได้ไหม เดี๋ยวก่อนไปก่อนไป
ครับพี่
พูดถึงอาจารย์หน่อย
เอ่อก็อาจารย์ก็ผูกพันกับพวกเราตั้งแต่เด็กๆนะครับอยู่ตั้งแต่มหนึ่งหกปีนะครับม
อ่า อืม ประจำชั้นนะ
ไม่ได้เป็นอาจารย์แต่ว่าเป็นคุณแม่ของเพื่อนรุ่นหนึ่งศูนย์เก้านะครับ
อ่า เราเราตกลงเราเราต้องอยู่ดูแลเพื่อนหรือว่ายังไงได้ข่าวว่าต้องคอยต้องคอยดูแลเพื่อนเยอะไหม
ก็ก็มีกำลังก็ช่วยไปตามเหลือตามกำลังนะครับพี่นะครับ อ่า
เราสนิทกันเพราะเป็นเพื่อนเป็นแม่ของเพื่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
นอกจากเป็นครูสุกุหลาบแล้วแต่ไม่เคยเรียนได้เรียนกับท่านไหม
ใช่ครับ ผม ไม่แน่ใจจำไม่ได้พี่แต่ว่าสนิทกันเพราะว่าเป็นเพื่อนที่ห้องห้องเรียนกับครู
อืมห้องเดียวกัน
อ่าครับผม
โอเคโอเคบอกจะจะบอกครูว่าไงครับวันนี้อืม
วันนี้ก็มา เคารพครูครับก็ก็เพื่อนก็โอเคแล้วนะครับ ก็ขอให้ครูไป อ่าคุณครูสร้างคนดีๆมามากมายนะครับ
อืม
ก็คิดว่าผลกุศลที่คุณครูได้สั่งสอนพวกเรามาเนี่ยก็ทำให้คุณครูได้ไปสู่ที่ที่ที่ดี
โอเคขอบคุณครับ เอาละวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ละพอสองสาม
วันนี้วันที่หนึ่ง
วันที่วันแรกใช่ไหมอ๋อ
ครับผม
คุณแม่เป็นไงบ้างล่าสุด
แม่ก็เอ่อ เริ่มไม่ค่อยมีแรงอ่อนแรงเนื่องจากว่า
เพราะหลังนี้เจอกันท่านท่านจะผอมลงใช่ไหม
ผอมลงครับผม
อืม
ผอมลงแล้วก็
ที่โรงเรียนจำได้เจอที่โรงเรียนเออเริ่มไม่ค่อยมีแรงแล้ว
เอ่อก็ทานอาหารได้น้อยครับแล้วก็ เป็นโรคเบื่ออาหาร
อืม
เพราะว่าด้วยจากโรคไต แล้วก็
หลับหลับไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ นอนนอน
โชคดีนะโชคดี คุณแม่บอกสุดท้ายแม่บอกอะไรไหมก่อนหรือว่า สิ่งที่แม่ห่วงเราคืออะไร
สุดท้ายก็คือแม่บอกว่า เออแกก็ไม่อยากไม่อยากให้เป็นภาระ
เอาเหรอ
ครับผม
เอา ถ้างั้น
ใช่
คือปล่อยปล่อยแม่ไปเถอะไม่ต้องยื้อไว้ประมาณนี้เหรอหรือว่า
ใช่ครับใช่
เฮ้ย แล้วเราบอกแม่ว่าไงไม่ไม่ได้ต้อง
ก็บอกว่า บอกได้เขาบอกว่าเออก็รักษาตามอาการไป
ใช่ไหม อืม
นะฮะ จะมีอะไรก็ยังมีมีผมกับน้องอยู่
อืม แต่แม่ไม่ยอมแม่แม่แม่อยากเราเป็นภาระโอ้โหดูดิ
ฮะ แล้วปฏิเสธการรักษาที่จะฟอกไต
เหรอ
ครับ
เพราะเอามันต้องใช้เงินเห็นไหม
เออเบิก
แล้วก็มันใช้เวลาใช้เงินใช้เวลาแล้วแล้วก็
ฮะ
เอาง่ายๆลำบากลูกแม่ก็ไม่อยากอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ประมาณนั้นครับ
ตายใจแข็งจริง เอางี้ทั้งชีวิตเนี่ย เคยเห็นคุณแม่ดุใครไหม เพราะผมไม่เคยเลย
เออ ผมก็ไม่เคยครับเพราะลูกศิษย์หลายๆคนก็บอกว่า
พี่ไม่เคยเลย
อาจารย์ใจดี
ใช่ไหม ใครโดนดุนี่ถือว่าโคตรซวยนะไอ้ต้องต้องไปเกิดใหม่ประมาณนั้นเลยป่ะ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี่อยากบอกคุณแม่ว่าไง
ก็ รัก แล้วก็ จะดูแลพ่อต่อไป
แล้วจะเป็นคนดีไหม
เป็นคนดีครับ
เพราะได้ข่าวว่าโอ้โหนะ <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นไปได้รู้ชีวิตมาแล้วใช่ไหมรู้แล้วว่าอะไรคืออะไร
ครับผม
อ่าถ้าย้อนไปจะบอกตัวเองว่าไง ถ้าย้อนกลับไปจะบอกตัวเองในตอนนั้นน่ะว่าไง
ก็ เขาจะบอกว่าเอ่อ จะ ทำตัวให้ดี
เออไปบอกไอ้ยิติมึง มึงเออบอกเอาเลย
จะทำตัวให้ดีแล้วก็เอ่อเป็นที่รัก
ไม่ต้องมึงมึงต้องเนี่ยไปไปเตือนเราตอนเด็กไง
อ่า
อ่าจะบอกจะเตือนไอ้เหี้ยนั่นว่าไง
บอกว่าเออมึงควรต้องทำไม่ต้องไม่ควรนะมึงต้องทำ
เออ อืม
เอ่อให้ดี
เออ
แล้วก็เอ่อ รักและเคารพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืม
รัก เพื่อนฝูงรักพี่น้อง
อยากตบกระบาลตัวเองตอนนั้นไหม
รัก
อย่างนั้นเลยไอ้เหี้ยเหี้ยมันเหี้ยจริงๆประมาณนั้นเลยป่ะ
ใช่ครับ
อยากตบกระบาลนี่เลย
ครับ
แต่ตอนนี้กลับตัวแล้วกลับใจแล้วเป็นคนดีแล้วว่างั้นเถอะดีมากดีมากเพื่อนเพื่อนโล่งใจ
ครับผม
เพื่อนดีใจ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราได้คุยกันอีก
ครับผม
ขอบคุณครับ